นี่ก็มีเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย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 ชนกันชนกันเขาคิดดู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  เฮ้ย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  เฮ้ยดูดิดูดิดูดินี่อะไรอะลูก
カニって。
คานี่ที่ไหนเล่าทักโกหรือเปล่า
ここ。
ดูมันเดินดิหือเหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ คิตาโย うん。
摂津
เมื่อกี้ขับเป็นไหม
The next station
ขับเป็นเหรอ จริงหรือเปล่า
Station number twenty-one.
จริงหรือเปล่าขับรถไฟเป็นเลยเหรอลูก
ウィ
โอ้โหจริงด้วยนะนั่นน่ะ รางยาวเลยนะเนี่ยอื้อหือ
さわらぎ、さわらぎです。さわらぎ、Station number twenty. 扉付近のお客様は開く扉に。
黄色の線路内側にお乗りください。
コキ stop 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 コキ stop โอจัง stop go พลัง
こっちたいの？え？
อันนี้อะไรรู้ไหม
そっちと。
Potato ใช
うん。あしるの？
่ เออไหนลองกินดูสิ อร่อยไหม หืมอร่อยไหมครับ โห ฮะこれこれお魚じゃないよอันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นไฟเฉยๆ สวยไหม อืม ใช่
見て、
อืม
見て。
นี่ตัวอะไรอ่ะ
わこっち。見てない。見てない、見てない。
สีวันนั้น
見て、見て。
ว้าวอันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
見て、見て、見て。
ดูสิ อันนี้มันเหมือนตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรมันดูนิ่มๆนะเนี่ย
え？
มันตัวอะไรอ่ะคิ
わ、見て、こっちある。
อ๋อ มันคือปะการังเหรอ
うん。
มันคือปะการังตรงนี้ก็มีเหมือนกัน มันหลบโคคีอ่ะเห็นไหม มันหลบเข้าไปในบ้านมันอ่ะ มันหลบเข้าไปในบ้านมันเรารอมันออกมาไหม อุ๊ย ออกมาแล้วหนึ่งตัว เอาเข้าไปอีกละ อุ๊ย ออกมาแล้วนี่ไงนี่ไงออกมาแล้ว มีกี่ตัว มีปลากี่ตัวลูก
One, two, three.
four ลูก five มี five บ๊ายบาย
ママだ。
อู้อันนี้อะไรเนี่ย
うん？
ตัวอะไรเนี่ย มันคือปะการังหรือเปล่า โอ้จริงด้วย มันคือปะการังไทป์หนึ่ง สวยมาก
いっぱい。
โอ้จริงด้วยลูก
見て、できたね。いっぱい。
โอ้จริงด้วยเนี่ย
うだ、見て。
ไหน ตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย
シャカ、シャカ。
เออ มีกี่ตัว
あ、
มีกี่ตัว
さあ、こっち。いた。いた、いた。
โอ้
いた。おびか。
เขาอยู่ตัวเดียวเลยนะเนี่ย
うん。
เขาเหงาไหมนะ เขาอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย
入った、入った。
เขาเหงาไหมนะ
うわ、入った。こっち。
เหรอ เข้าไปแล้วเหรอ
バイ、バイバイ、バイバイ、いた、い。わ、こっち。わ、こっち。うだ、うえ、見て。
อ๋อ
わ、うだ。
ฮะ
え、
ไปดูต่อกันเลย
わ。
มีปลาฉลามหรือเปล่า ใช่เปล่า ตรงนี้ก็มีเหมือนกั อุ้ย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 ชนกันชนกันเขาคิดดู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 จราจรติดขัดตัวนี้ก็จะไปทางนี้อ่ะ ตัวนี้เขาอยากไปทางนี้อ่ะ ดูดิ ตัวนี้เขาตัวนี้เขาตัวเล็กกว่า ผ่านไปไหม ไปได้ไหม ต้องต้องรอกันก่อนสิเขาคิดดู ตัวนี้ก็จะมาเหมือนกัน ตัวนี้ยอมแพ้แล้วกลับมาด้านเดิม ออกไปออกไป ฉันจะไป <laughs> ปลาอันนี้เขาอุ้ยเขายิงน้ำเขาคิดดู ปลาเขายิงน้ำเพื่อจับปลาเนี่ย โอ้โห ปลายิงกระสุนเขาคิดระวังนะ คิดระวังน้ำนะลูก ปลาตัวนี้มันยิงกระสุนได้ดูดิ มันกิน มันยิงกระสุนตรงเนี้ย มันยิงกระสุนตรงนี้ให้ให้ปลาตัวเล็กมันตกลงมา เฮ้ย นี่ไง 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 เฮ้ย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  ดูดิ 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 ตัวไหนมันยิงนะเนี่ย อุ้ยปลานี่รูปร่างแปลกๆเหมือน sunfish เลย แต่ไม่ใช่ใช่ไหมอุ้ยดูดิ มีปลา มีปลาอะไรอะ
見て。
ตัวอะไรอะเฮ้ย กลัวมันกระโดดอี
見て、こっち。
ไหนดูสิ
ใช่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 โอ้ดู
อะไรลูก ไหนไหนไหนโอ้
こっち。
อ๋อตัวนี้เหรอ จะให้มามีดูตัวเล็กไงเหรอ
うん。ใช่ใช่ใช่ 見て、
ยังไงลูกใครใครครับ อุ้ย
うど。
อุ้ย ตัวนี้ไง spot eel นี่ไง แทบมองไม่เห็นเลยอะดูดิคิเขาโผล่โผล่โผล่อยู่เนี่ยเห็นไหม นี่อะไรอะลูก
カニって。
คานี่ที่ไหนเล่าทักโกหรือเปล่า
ココ、
อืม
見て、ココ。
octopus ใช่เปล่า น่ากลัว คิดดูดิ ดูดิ ดูมันเดินนะ
なんかは
น่ากลัวไหม ดูมันเดินดิ หือ เหมือนสัตว์ประหลาดเลยอะ สุดยอดเลยอะ
ใช่ใช่はしほって、はし。
โอเค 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 โอ้โห ตัวใหญ่เลยอะคิ
わあ、見て。
อืมโอ้โห
見て。ママ、見て。
อืมมันมีดูอยู่ลูก
で、ママ、見て。
ไหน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 
見て、見て。
โอ้โห สุดยอดตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
わ、こっちある。
เออ มาแล้ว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 ตัวนั้นมาแล้วมาแล้วตัวนั้นมาแล้วมาหาเขาขี้แล้ว มาแล้วมาแล้ว
えー。
มาแล้วมาแล้ว
腕ちっちゃいできたね。
ไหนไหน
腕ちっちゃい。
อ๋อมีตัวเล็กมีมีปลาเหาด้วยอ่ะใช่เปล่า
で、大きい。
โอ้จริงด้วยลูก ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย สวัสดี ฮัลโหล ตัวนี้มาหาขี้อีกแล้ว ตัวนี้มาหาขี้อีกแล แล้วลูก <laughs> มาหาโคคิเลยอ่ะ
まだ
โอ้ โอ้โห อันนี้ปลากระเบนลูก ไหนลูก โอ้ ว้าวโคคิเสียงเบาๆหน่อยลูก ตัวนี้เขาตามมาหาโคคิหรือเปล่าตัวเนี้ย ใช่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  ตัวเล็กแทบมองไม่เห็นเลยอะโคคิ ตัวมันเล็กมากเลยอะดูสิ เนี่ย โอ้โห มันลอยตามน้ำนะเนี่ยดูสิ อุ้ยดูเงามันสะท้อนตรงนี้สิคิ เงามันสวยอะดูสิ สวัสดี มองเห็นเราไหมเนี่ย โอ้ขึ้นมาหายใจด้วย อ๋อ แล้วก็กลับลงไปใหม่ ชีวิ่งเข้าไปได้ ไปเดินเดินได้ ต่อไปมีตัวอะไรให้ดูอีกนะ
มาอีกแล้ว
อุ้ยตัวอะไรอ่ะคิดูดิ ดูดิ ตัวอะไรอ่ะ
มันนี่
วานี่ ตัวใหญ่ไหมเนี่ย เขาทำอะไรอยู่อ่ะลูก
มันกิน
กินอยู่เหรอ เขามีปลาตัวเล็กๆอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ แล้วเขาไม่กินปลาตัวเล็กๆเหรอเนี่ย
ワニ、ワニ、ここ、ワニ。
โอ้จริงด้วย
ワニ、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 ワニ。ワニ見て、こっちワニ。
うん。ワニだね。
ママ、
すごい。
して、ママ、して、して。
うん。Sit down. Okay, mommy, sit down.
さん、さん。
うん。
ワニ、ここ、ワニ。
จริงด้วยลูก
ママ、ママ、これ
ครับ
ワニ、ここワニ。
จริงด้วยลูก
ここワニ。ここワニ。
เหรอลูก
怖い。
ดูเขามองโคคิอยู่หรือเปล่าน่ะ ดูตาเขาสิ น่ากลัวไหม ฮัลโหล อืม
ว้า ว้าสวย ว้าสวย ว้า โอ้โหเขาว่ายน้ำอ่ะ
โอ้ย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 
ว้า
あちた。
อืม โอ้เขากินอะไรอ่ะ กินไก่เหรอ เขากินชิคเก้นอ่ะ เหมือนเขากินอะไร
อายุแปดขวบ ชื่ออัลควา
เย้เย้
เซโนทาดา
อุ้ย
อ้วก
ก็
โอ้คาปิบาร่าก็น่ารักมากเลยอะดูสิ
腕、
อันไหนลูก อันไหนลูก
ま、
โอเค โอเค โอเค
腕、向こう行ったね。
โอ้ จริงด้วยลูก
ワン。
เขากินข้าวกันเหรอครับ ทุกตัวก็กินข้าวกันอยู่นะ มันรออาหารอยู่นะเนี่ยดูสิ おおできた。
บายบาย
わ、行こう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 。言うたよ。ねえ、もう、もう行くよ。もう行くよ。
行くよ。
お客様のご協力をお願いします。
大阪モノレールからのお知らせです。